甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，好像花儿开在春风里，开在春风里。在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。啊，在梦里，梦里，梦里见过你。
มาถึงช่วงเบรกที่สองนะครับแน่นอนนะต้นต้องเข้าครัวต้นเครื่องไม่เข้าครัวไม่ใช่ต้นเครื่องนะฮะและก็ตอนนี้นะฮะมาอยู่กับกุ๊กของร้านตี๋เล็กแล้วนะครับนั่นคือพี่ปูนั่นเองพี่ปูสวัสดีครับ นี่ฮะ มาจากแดนไกลนะฮะนั่นคือ Chinatown in Thailand <laughs> เยาวราชเป็นกุ๊กมานานกี่ปีแล้วพี่ปู
ก็ ยี่สิบสามสิบปีแล้วครับผม
สามสิบปีละ
ครับผม
นานมากเลย
ก็พอสมควรครับผม
มั่นใจเลยว่านี่อาหารเนี่ยต้องอร่อยจากฝีมือพี่
ครับผม
นี
มั่นใจครั่บ
โง่หน้าตาอย่างเงี้ยพี่ปูทำข้าวอร่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ลองชิมช่วงเบรกที่สามแต่ตอนนี้เนี่ยเมนูที่ทำวันนี้เรามีอะไรบ้างพี่
ก็จะเป็น กระเพาะปลาผัดกุ้งครับผมแล้วก็ปูผัดผงกะหรี่นะครับแล้วก็จะเป็นหูฉลามแล้วก็
อืม
หัวปลาเผือกหม้อไฟ นะครับแล้วก็จะเป็นเป็ดย่างซึ่ง
โอ้โห
ของเราค่อนข้างที่จะขายดี
มีแต่เมนูแบบว่า น่ากิน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูส่วนผสมก่อนดีกว่าครับมาพี่ปู ตอนนี้ผมเห็นวางอยู่เยอะมากเลยมีอะไรบ้างเนี่ย
ครับผม ก็จะเป็นกระเพาะปลาแล้วก็กุ้งจะมีเนื้อปูก้อนนะครับแล้วก็
อ่า
ถั่วงอกเห็ดหอมนะครับผม
ครับผม
ส่วนเครื่องเครื่องผัดนี่ก็จะเป็นซอสที่ตีสำเร็จคือเป็นสูตรทางร้านของเราเอง
เป็นสูตรของทางร้านเลย
ครับผมก็จะเป็นที่นี่ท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 ำแล้วก็ใช้สูตรนี้นะครับผม
อืม อันนี้คือเมนูเกือบทั้งหมดเกือบห้าเมนูที่เราพูดถึงเนาะอันนี้หูฉลามไหมพี่
ครับผม ใช่ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว หูฉลามผมเคยเห็นแต่อยู่ในตอนอยู่ในถ้วยอ่ะดูดีๆเลย เออเคยเห็นแต่ตอนที่มันอยู่อยู่ในในในถ้วยสำเร็จที่ปรุงมาแล้ว อ่าอันนี้คือของจริงปะ
ใช่ครับใช่
อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับผม
คือผมว่าเชื่อว่าหลายหลายคนนะ
โดนน้ำแดงโดนอะไรเกิดความเงางามขึ้นมาแล้วก็ จะ
ก็จะ
มีความน่าทานขึ้นมา
น่าทานขึ้น
ครับผม
ผมเชื่อว่าหลายคนที่แบบว่าเคยทานหูฉลามมาเนี่ยเห็นแต่มันอยู่ในในถ้วยที่พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานอันนี้คือที่มันยังดิบๆอยู่ปะ
อันนี้ผ่านการตุ๋นแล้วก็
อ๋อตุ๋นแล้ว
ใช่ครับผม
อ๋อเหรอก็
ก็คือพร้อมเสิร์ฟเลย
มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้
ใช่ครับ
อ๋อนะฮะความรู้ใหม่อีกละแน่นะฮะแล้วก็อันนี้อะไรพี่เตรียมหม้อไฟไว้แล้ว
ครับผมเป็นหัวปลาเผือกหม้อไฟครับผม
หัวปลาเผือกมันคืออะไรเผือกมีปีเผือกด้วย
ก็ก็ อ๋อเป็นจะเป็นจะเป็นหัวปลานะครับแล้วก็จะเป็นเผือกรวมกันแล้วก็ทอดแล้วก็ตุ๋นด้วยใส่ด้วยน้ำซุปนะครับที่เราเราเตรียมไว้
อ
ครับผืม
มนะฮะก็เลยจะเป็น
ก็จะมีเครื่องเทศจีนนิดหน่อยที่ชูทำให้กลิ่นแตกต่างจาก
จากจากจากที่อื่นหน่อยเราว่ามันมันมันต้องหาสูตรใครสูตรมันร้านใครร้านมันอยู่แล้วว่าเรื่องปกตินะฮะอ่าในหม้อนี่อะไรพี่
ใช่
อุ้ยร้อน
ก็จะเป็นน้ำน้ำแดงหูฉลามครับผม
ร้อน อุ้ยอุ้ยร้อนอ่ะดูดู
เพราะเพราะเราต้องเอาเข้าซึ้งเพราะว่าอาหารจีนนี่ต้องออกทั้งทั้งร้อนแล้วก็
อ๋อ ต้องต้องเสิร์ฟแบบแบบร้อนๆ
ใช่ครับผม
มันถึงจะได้แบบว่ารสชาติของอาหาร
ใช่ครับ
อ่าเอางี้ดีกว่าไม่เป็นการที่แบบว่าจะรอช้านะฮะเราจะไปสู่หน้าเตาโดยเมนูแรกเลยพี่
ครับผมก็คือจะเป็นอ่าเป็นกระเพาะปลาผัดกุ้งก่อนเลยแล้วกันนะครับผม
คือ กระเพาะปลากระเพาะปลาผัดกุ้ง
ครับผม
ที่วางตรงนี้ลุยเลยครับพี่ปูครับมาที่กระทะเลย
ได้ครับผม
โอ้โห เราใช้ไฟแรงเลยไหมพี่
ไม่ไม่ไม่แรงครับผม
เอาเอาเบาๆ
ครับผมถ้าถ้าเป็นปูผัดผงกะหรี่นี้ที่จะใช้ไฟแรง
อืม
ครับผม ตอนนี้ก็ลงไข่
อ๋อ
ไข่ของเรา
ช่วงนี้ไม่ถูกกับน้ำมันฮะกลัว เอาไข่ลงก่อนเลย
ครับผมจะเป็นจะเป็นไข่เป็ดนะครับ
ทำไมต้องเป็นไข่เป็ดพี่ปู
ความเหนียวความอะไรเกี่ยวกับรสชาตินี่จะชูได้ดีกว่าครับผม
โจ
ครับผม
มันมันต่างกับไข่ไก่จริงๆเหรอ
ต่างๆนะครับโดยเฉพาะปูผัดผงกะหรี่นี่ต้องต้องเป็นไข่เป็ด
เหรอ ไม่เคยรู้ต้องบอกนิดนึงเขาต้องใช้แบบว่าไข่เป็ดด้วย
ก็กระเพาะปลา
อ๋อ
ตามด้วยกระเพาะปลา ใส่ให้เข้ากัน
ดูไปคล้ายๆแบบทอดไข่นะพี่
ก็ จะจะว่าทอดไข่ก็ ส่วนมากแล้ว ถ้าเราทำ เหมือนทอดไข่เลยในไข่จะไม่นุ่มครับผม
อือฮึ
ต้องต้องทำให้ไข่กับกระเพาะปลาเข้าเข้ากันได้ดีครับ
อ๋อนะฮะ
แล้วก็ซอส ของเราที่จะหนึ่งช้อน
อันนี้
ต่อหนึ่งที่
อ่า
ก็คือจะเป็นสูตรของร้านเราเลยนะครับที่ปรับปรุงเข้ามาแล้วก็เก็บมาเป็นสูตรของ
ครับ
เพื่อเพื่อจะใช้ในร้านครับผม
หอมอ่ะใส่ลงไปปุ๊บหอมปั๊บเลย
พอเข้ากันได้ที่นะครับแล้วก็
แล้วไงต่อครับ
จะมี
อันนี้
เครื่องที่เป็นต้นหอมถั่วงอก
เป็นปูเนาะ
เนื้อปูก้อนครับผมของเราใช้ใช้เนื้อปูก้อน
ครับปูก้อน อ๋อ จริงๆเมนูนี่มันเป็นสูตรอาหารจีนหรืออาหารไทยครับ
ก็ทุกวันนี้จะว่าเป็นจีนเลยก็ก็ไม่เชิงนะครับก็ผสม
เป็น fusion mix and match ปะ
ใช่ ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ ก็พยายามจะให้เป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากที่สุด
อ่าครับ
พอเสร็จแล้วก็กุ้งนะครับเพราะว่ากุ้งที่ต้องลงทีหลังไม่งั้นตัวกุ้งจะเละครับผม
แต่กุ้งนี่คือเราทำการทอดหรืออะไรมาแล้วนี่
ใช่ใช่ใช่ครับผมก็คือฉาน้ำมันร้อน
อ๋อ
น้ำมันร้อนๆแล้วก็ฉาลงไปแล้วก็ตัก
ฉาลงไปแค่นั้นเรายกขึ้น
ใช่ใช่ครับแต่ขั้นตอนการออกก็คือต้องต้องไล่ไฟให้ให้แรงมากที่สุด
อืมครับ
เพราะว่าเวลาเหล้าเหล้าจีนโดนน้ำนี่จะหอม
อ๋อ โอ้โหนี่มา ใส่เหล้าจีนนะ ไม่ร้อน
ครับแล้วก็จะเสร็จ
อันนี้คือสุดท้ายเลยต้องไฟแรงอย่างนี้
ใช่ครับ
กลัว <laughs> เสร็จแล้ว
ก็ขั้นตอนลงจานแล้วล่ะครับ <laughs> พร้อมเสิร์ฟนะครับแล้วก็ทานร่วมกับผักกาดแก้วนะครับผม
ผักกาดแก้วที่ที่เราวางมาจับไว้ในจานแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ผักกาดแก้วนี้ได้ผ่านการนึ่งการอะไรมาไหมหรือสดๆเลย
ไม่ไม่ครับผม ล้างให้สะอาดแล้วก็ วางได้เลยครับผมเพราะว่าจะเป็น
อืม
ผักที่สามารถทานสดแล้วอร่อยกว่าที่จะนำไปลวก
ครับมันก็กรุบกรอบเนาะ
ใช่ครับ แต่งหน้าตาให้ดูดีนะครับ
โอ้โห หอมฉุยอ่ะ ต้องต้องจับต้องจับแล้วดม
แล้วก็
มีอะไรต้องมีอะไรโรยครับอ่ะโรยเลยโรยเลย
จะมีผักชี ครับผม
อืม
ก็จะเสร็จหนึ่งเมนู
ดูหน้าดูหน้า อืมเมนูชื่ออะไรนะครับเนี่ย
เป็นกระเพาะปลาผัดกุ้งครับผม
กระเพาะปลาผัดกุ้งนี่ครับเชิญทัศนา ว้าวว้าวนี่แค่เมนูแรกนะฮะเดี๋ยวตามต่อเมนูที่สองครับ เมนูต่อมานะจ๊ะเมนูนี้เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปูเป็นชื่อพี่เลยผมจะกินพี่แล้วเมนูนี้เพราะว่าชื่อเมนูว่า
ครับผม เป็นปูผัดผงกะหรี่ครับผม
ร้านไหนๆก็มีกินที่นี่มันเด่นตรงไหนนี่ต้องถามพี่ปู
ก็คือ จะแตกต่างจากร้านอื่นๆก็คืออย่างซอสของเรานี่ก็จะเป็นซอสที่ทำมาเฉพาะนะครับแล้วก็
อ่าฮะ
เราจะ มาผสมผสานระหว่างจีนกับไทยก็คือจะมีพริกสามสีเป็นพริกหยวก
อ่าตรงนี้เนาะ
เป็นเป็นพริกหวานครับผมใช่ครับเป็นพริกยักษ์นะครับแล้วก็ผสมด้วยอย่างสไตล์ไทยเราด้วยนะครับที่มีต้นหอมขึ้นช่ายกระเทียมเจียว
ครับผม อ่ามีแบบว่าขึ้นช่ายต้นหอม
ครับผม
แล้วแป้งตรงนี้เหรอพี่
อันนี้จะเป็นนมนะครับ
เป็นนมเหรอไม่ใช่แป้งเหรอ
เป็นนมจืดใช่ครับเป็นนมจืดครับผม
อ๋อ เอ้าแล้วผงกะหรี่มันอยู่ตรงไหนอยู่ในไข่
อ๋อผงผงกะหรี่นี่ตีตีเสร็จแล้วครับผมตี
ตีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
อ่ะแล้วส่วนตัวปูต้องดูนิดนึงปูเนี่ย
ต้องต้องนำนำไปนึ่งก่อนครับผมแล้วก็ให้มีเก็บน้ำเก็บอะไรไว้เพื่อว่ารสชาติจะได้ไม่ออกไปที่ไหน
ปู เดี๋ยวถาม ทำไมเราไม่ใช่ปูม้า
ส่วนมากถ้าถ้าเกิดเป็นปูม้าในความนิยมจะต่างต่างกันครับโดยโดยเฉพาะ
อัน
เกี่ยวกับการทาน
อืมอันนี้อันนี้ปูเลยนะพี่นะ
มันจะเป็นปูเนื้อครับผม
ปูเนื้อซึ่งกระดองแข็งมากต้องบอกนิดนึงกินยาก
ก็ จะมีการทำให้แบบ
ให้มันแตกบุบุหน่อย
ใช่ใช่ครับผม
เวลากินมันจะได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับผมสะดวกต่อการทานด้วย
อ๋อ นะฮะก็เลยว่าบางทีหลายคนที่เคยทานปูมาเนี่ยจะรู้เลยว่าปูเนื้อเนี่ยนะฮะกระดองมันแข็งขนาดไหนราคาก็แพงกว่าปูเอ่อปูม้าที่เราทานกันทั่วไปด้วย
ใช่ครับ
อ๋อนะฮะเอาล่ะพี่เริ่มทำเลยดีกว่าเรา นะฮะ
ได้ได้
เปิดกระทะกันเลย เมนูนี้เนี่ยนะฮะไม่ต้องสงสัยมากคือเวลาไปทานร้านไหนมันก็มีอ่ะแต่คุณต้องมาลองที่ร้านตี๋เล็กน่านะฮะ
ครับผมก่อนอื่นต้องเอาเครื่องลงก่อน มีกระเทียมมีอะไรให้ให้ให้กระเทียม
อ่าพวกพริก ให้มันหอม
ใช่ครับ
หุยแป๊บเดียวหอมแล้วพี่ใช้ไฟแรงด้วยนะ
จะเป็นน้ำซุปครับผม
อ่าเป็นน้ำสต๊อกลงไปนะครับ
ครับผม แค่นี้หน่อยครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะ
เอาปูลงเลยคือปูนี่เราผ่านการนึ่งมาเรียบร้อย
ใช่ครับผม
อ่า
แล้วก็เวลาเทต้องเอาเอาน้ำลงไปด้วยครับ
เอาน้ำปูลงมาด้วย
ใช่ครับผมเพื่อให้
อ๋อจะได้รสได้ชาตินี่นะ
รสชาติจะได้ไม่เสีย
ครับ ว้าว หอมนะหอมบ่อหนึ่ง
แล้วก็จะเป็นการปรุงรสชาตินะครับ
โอเค
ด้วยซอสสูตรเฉพาะของเรา
อันนี้ซอสซอสของของทางร้านนี่คือจะบอกว่าเป็นซอสหอยนางรมทั่วไปไม่ได้เพราะเราปรุงมา
อ๋อปรุงมาหมดแล้วครับ
เป็นสูตรแล้ว
ก็สิบกว่าชนิดอยู่ในโถนี้
สิบกว่าชนิดเลยเหรอ
ครับผม
โอ้ อยากได้ไปกินที่บ้านจัง
เสร็จแล้วก็จะจะเป็นนมนะครับผม
นม
ที่เป็นนมจืด
เป็นนมจืดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ที่ผสมพวกไอ้ผงกะหรี่อะไรไปแล้วใช่ไหม หรือ
ผงกะหรี่นี่จะใส่ใส่
ใส่ในไข่
ตัวใช่ครับผม
อ๋อ
เพื่อให้เกิดสีสันสวยงามซึ่งต้องลงขั้นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อทำให้สีสันไม่ไม่ซีด
อ๋อ
ครับ
อันนี้แปลกแต่จริงอ่ะต้องบอกอย่าง
สีสันก็ก็จะน่าทาน
บางร้านเขาใส่รวมมันทุกอย่างเลย
แล้วก็ขั้นขั้นตอนที่ลงก็ต้องเร่งไฟเพื่อไม่ให้ผักเปลี่ยนสี
ต้องต้องไฟแรง
ใช่ครับ
จริงเหรอนี่
ใช่ครับ
ผมคิดว่าถ้าเร่งไฟแรงทำให้ผักมันจะไหม้เร็ว
ถ้าไฟไฟไม่ถึงแล้วจะเฉาครับผม
เอ้าเหรอ โอ้โห ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นได้ตลอดกับรายการต้นเครื่องนะฮะ
นี่ก็จะเป็นไข่เป็ดผสมกับผงกะหรี่
ไข่เป็ดอีกละ
ครับผม
ร้านนี้ไม่นิยมไข่ไก่เลยครับ
อ๋อคือความอร่อยเนี่ยไข่เป็ดจะเหนือกว่า
โอ้อร่อยก็ว่าก้าก้าไข่เป็ดอะไรวะ
เพราะว่า
เดี๋ยวแค่นี้เสร็จเลย
เสร็จแล้วครับผมเพราะว่าจะอย่าทำให้ไข่สุกมากจะเสียรสชาติ
โอ้เหรอ
ครับผมต้องทำให้ออกวุ้นนิดๆแล้วก็ ไป ถึงโต๊ะลูกค้าแล้วก็จะสุกทั้งหมดพอดี
โอ้โห
ครับต้องกะกะเวลาด้วย
ความ ความรู้ใหม่เอาเลยพี่วางจัดจานเลยเพิ่งรู้ อุ้ยสีเหลืองน่าทานมากเลยอ่ะ โอ้เอานมลงก่อนแล้วค่อยมาเอาไข่ลงแบบว่าใช้ไฟแรง
ใช่ครับ
ผักแบบว่าสดๆนี่ก็ต้องใช้ไฟแรง
เนี่ยสังเกตว่าอ่าเกือบเกือบเกือบที่ไข่ไข่จะสุกดีแล้ว
ครับ
ครับผม พอถึงโต๊ะลูกค้านี่ก็ไข่ก็จะเป็นวุ้นสุกพอดี
อืม
ครับ
โอ้โหเจ๋งอ่ะ หอม นี่ถ้าบอกว่าใครมีเตาฟู่ที่บ้านนะต้องฟู่แรงๆนะใช้วิธีทำแบบนี้เนี่ยโอ้โห คงทำให้อาหารแบบว่าดูดีขึ้นเยอะกว่าเตาธรรมดาทั่วไป
ก็จะโชว์อย่างละครึ่งก็คือโชว์ไข่โชว์
อ๋อนะฮะนี่มาเป็นเป็นตัวปูเป็นก้ามปู
ตัวของปูนะครับผม
ดู เจ๋งเด็ดร้อน อืมถ้าไปรายการไหนผมไม่ดมอาหารไม่ใช่รายการต้นเครื่องนะห้ามดูนะเออนะเมนูนี้ชื่อว่า
ปูผัดผงกะหรี่ครับผม
นี่จากเชฟปูนะฮะจากร้านตี๋เล็กเองโอ๊ยร้อนเดี๋ยววางก่อนอุ้ย <laughs> เดี๋ยวช่วงหน้านี่นะไปท้อๆคุยกันแต่ตอนนี้ต้องขอบคุณพี่ปูมากเลยขอบคุณมากครับที่ได้ให้ความรู้ดีๆกับผมในเรื่องใหม่ๆนะฮะแล้วก็หลายคนที่ดูอาจไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้แต่ถ้าอยากมาทานอาหารอร่อยพี่ปูฝากหน่อยว่าต้องมาที่ไหน
ที่ร้านตี๋เล็กเท่านั้นครับ
ถูกต้องแล้วนะช่วงหน้าเจอกันต่อกับต้นเครื่องครับ